ผมได้รับมอบหมายให้ติดตามทีมวิจัยนี้ไป แล้วก็ดำน้ำกับพวกเขาเพื่อบันทึกภาพใต้น้ำครับ นี่คือตาน้ำอินเดียนสปริงซึ่งตั้งอยู่ในลานแคมปิ้ง มันเป็นตาน้ำขนาดเล็กเส้นผ่านศูนย์กลางแค่ 65 ฟุต แต่ว่ากันว่าถ้าคุณดำน้ำลึกลงไปในตาน้ำแห่งนี้ คุณจะพบกับถ้ำที่มีขนาดใหญ่มาก จนสามารถใส่เครื่องบินเข้าไปได้ทั้งลำ เราเคยเจอกับตาน้ำผุดมาแล้วทั้งในทะเลสาบและทะเล แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะดำน้ำเข้าไปในถ้ำใต้ดิน ที่ตาน้ำแห่งนี้มันมีกฎห้ามไม่ให้นักดำน้ำทั่วไปดำลงไปในตาน้ำ แต่เราได้รับอนุญาตให้ดำลงไปพร้อมกับไกด์4 คนด้วยเหตุผลทางการวิจัย ที่ก้นของตาน้ำแห่งนี้ซึ่งมีความลึก 115 ฟุต เราจะพบรูเล็กๆที่อยู่บนผนัง นี่คือทางเข้าสู่ถ้ำใต้ดิน มันเป็นรูเล็กๆที่เข้าได้แค่ครั้งละ1 คนเท่านั้น เรากังวลกันว่าจะสามารถเอากล้องผ่านเข้าไปได้หรือเปล่า พอเราเข้ามาแล้ว มันก็แคบมากซะจนตัวเราชนกับเพดานอยู่บ่อยๆ ถ้าเราแตะโดนพื้นดิน เราจะทำให้ฝุ่นคลุ้งและทำให้น้ำขุ่น เราจึงว่ายน้ำผ่านที่นี่ด้วยความเกรงสูงมาก เพดานของที่นี่เป็นสีขาว นั่นเพราะถ้ำทั้งหมดเกิดจากหินปูน เราดำน้ำลึกเข้าไปเรื่อยๆ และพอเราเคลื่อนผ่านที่ที่ล้อมรอบไปด้วยผนัง เราก็เริ่มสับสนในความลึกและทิศทาง ตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำประมาณ 500 ฟุตจากทางเข้า เราอยู่ที่ความลึก 140 ฟุต มันมีการผูกของผนังหินปูนสูงมากในพื้นที่แถบนี้ มีก้อนหินหักลงมากองกัน เป็นภูเขาเหลากา หินบางก้อนมีขนาดเท่ากับรถยนต์ เมื่อผ่านหินพวกนี้ไป พื้นที่ขนาดใหญ่ก็เปิดโล่งขึ้นต่อหน้าเรา และผนังแคบๆของถ้ำที่เคยล้อมรอบเราอยู่ก่อนหน้านี้ก็หายไป โถงถ้ำขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงหน้าเรา พวกคุณเห็นหรือเปล่าสุดยอดมากเลย มันสุดยอดเลยมันใหญ่มาก ผมมองไม่เห็นอีกฟากนึงเลยมองไม่เห็นผนังด้วย ถ้ำนี้ใหญ่มากจนยังไม่เคยมีใครบันทึกภาพมันได้จนถึงตอนนี้ มันสูงเกือบ100ฟุตและกว้างเกือบ200ฟุต มันใหญ่พอที่จะใส่เครื่องจัมโบ้เจ็ตเข้าไปได้จริงๆ นักดำน้ำในทีมวิจัยเรียกถ้ำใต้น้ำขนาดใหญ่แบบนี้ว่า Power Cave หมายถึงมันมีขนาดที่ใหญ่และยาวมากๆ ระยะห่างระหว่างนักดำน้ำและกล้องของผมในตอนนี้คือ130ฟุต ผมไม่เคยไปที่ไหนที่มีน้ำใสขนาดนี้มาก่อน น้ำที่อยู่ในถ้ำใต้น้ำแห่งนี้คือน้ำฝน ที่ใช้เวลานานมากในการซึมผ่านพื้นโลกและมารวมกันอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ว่ากันว่ามันใช้เวลานับหมื่นปีกว่าที่น้ำฝนจะกลายมาเป็นน้ำใต้ดินและกลับขึ้นสู่พื้นดินอีกครั้งในฐานะน้ำผุดแบบนี้ ในระยะเวลานั้นน้ำจะถูกกรองอย่างละเอียดจนมันกลายเป็นน้ำที่ใสแบบนี้ ถ้ำใต้น้ำกลายเป็นเหมือนเครื่องกรองน้ำขนาดใหญ่ซึ่งทำหน้าที่รวบรวมน้ำและส่งกลับขึ้นสู่พื้นโลกอีกครั้งหนึ่ง คาบสมุทรฟลอริดาเคยจมอยู่ใต้ทะเลมาก่อน ปะการังและเปลือกหอยได้ทับถมกันจนกลายเป็นชั้นหินปูนมากมาย จากนั้นแผ่นโลกก็ยกตัวขึ้นในยุคน้ำแข็ง ทำให้ระดับน้ำต่ำลง จนที่นี่ได้กลายเป็นแผ่นดิน หลายคนเชื่อว่า ฝนได้ตกลงมาบนแผ่นดินนี้เป็นเวลานับหลายแสนปีจนหินปูนที่นี่ผุกร่อนจนเป็นรูพรุนและสร้างถ้ำใต้น้ำอย่างที่เราเห็นในตอนนี้ ถ้ำใต้น้ำที่อยู่ใต้ตาน้ำอินเดียนสปริงยังทอดยาวต่อไปอีก1 ไมล์ครึ่งจากจุดนี้
และนี่ก็คือโลกแห่งเส้นเลือดใหญ่ใต้น้ำที่ทอดยาวอยู่ใต้พื้นโลก ลึกลงไปใต้ตาน้ำผุด นักดำน้ำจากทีมวิจัยจะศึกษาตาน้ำแห่งนี้ทุกแห่งโดยใช้เวลาหลายเดือนในแต่ละแห่ง เมื่อนักดำน้ำหลักลงน้ำไปทีมสนับสนุนต้องรอคอยอยู่เสมอที่ผิวน้ำ และบางคนก็ต้องพร้อมเสมอที่จะดำน้ำลงไปช่วยถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นส่วนคนอื่นต้องพร้อมเรียกตำรวจและรถพยาบาลถ้าจำเป็น
ผมคิดว่าเราได้สร้างสิ่งต้องเรียกมันเป็น องค์กรเต็มรูปแบบขึ้นมารวมถึงแผน safety ด้วย เพื่อให้ผมไม่ต้องกังวลว่าผมจะต้องมาถูกฆ่าด้วยสิ่งที่ผมรักนั่นก็คือการดำน้ำสำรวจมันเป็นสิ่งที่ผมรักผมไม่อยากจะมากังวลกับมันที่ผมทำก็คือผมวางแผนผมจัดการองค์กรแล้วก็ลงมือ
การดำน้ำวิจัยมักจะทำโดยทีมขนาด2หรือ3คน แต่พวกเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนถ้าพวกเขามีทรัพยากรอากาศเพียงแค่ถังเดียวแบบนี้ มันคือการแข่งกับเวลาอยู่เสมอ เมื่อพวกเขาเจอถ้ำใหม่พวกเขาจะลากเชือกออกมาเพื่อวัดระยะทางจากทางเข้า เชือกเหล่านี้อาจทำหน้าที่เป็นเครื่องช่วยชีวิตของพวกเขาถ้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา นักดำน้ำคนที่สองจะมัดเชือกเข้ากับก้อนหินเพื่อแน่ใจว่ามันจะไม่หลุดออกมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในฐานะผู้นำงานของจอสก็คือรวบรวมข้อมูลต่างๆในทุกจุดที่มีการมัดเชือก เขาจะใช้เข็มทิศและเครื่องวัดความลึกเพื่อวัดความลึกและทิศทางของถ้ำ สมาชิกคนอื่นของโครงการจะนำข้อมูลเหล่านี้มาป้อนเข้าคอมพิวเตอร์ นี่คือวิธีการสร้างแผนที่ของถ้ำใต้น้ำ ของตาน้ำผุดแต่ละแห่งที่พวกเขาไปสำรวจ ในตอนนี้พวกเขาสำรวจตาน้ำไปแล้ว 35 แห่งในที่ราบวูดวิลคัสแห่งนี้ พวกเขาค้นพบว่าถ้ำใต้น้ำสายนี้เชื่อมต่อกับตาน้ำทั้งหมด 27 แห่ง ที่บนพื้นดินของพื้นที่นี่ล้วนเป็นป่า พวกเขาค้นพบโครงข่ายขนาดใหญ่ของถ้ำใต้น้ำที่ลากยาวไปในป่าเป็นระยะทางถึง 20 ไมล์ ต่ำลงมาทางใต้นี่คือที่ตั้งของอินเดียนสปริงและถ้ำพาวเวอร์เคฟ พวกเขากำลังสำรวจว่าถ้ำแห่งนี้ยังมีเส้นทางที่เชื่อมกับตาน้ำแห่งอื่นหรือไม่ ในขณะที่เคลื่อนที่ลงมาทางใต้ มันยังมีตาน้ำอีกแห่งที่ทีมวิจัยกำลังทำการศึกษาอยู่อย่างจริงจังในขณะนี้ นี่คือวาคูล่าสปริง ตาน้ำวาคูล่าเองก็ล้อมรอบป่าทึบเช่นกัน น้ำใต้ดินจำนวน 4,000 ล้านแกลลอนผุดขึ้นมาที่ตาน้ำวาคูล่าสปริงในทุกๆวัน มันเป็นตาน้ำที่สร้างปริมาณน้ำมากที่สุดในบรรดาตาน้ำผุดทั้งหมดบนที่ราบวูดวิลคาส คณะวิจัยเชื่อว่าภายใต้ตาน้ำแห่งนี้ย่อมมีถ้ำใต้น้ำขนาดใหญ่แน่นอน ถ้ำซึ่งลำเลียงน้ำปริมาณมหาศาลมาที่นี่ทุกวัน อย่างไรก็ดีการวิจัยในวาคูล่าสปริงก็ทำได้ยากมาก เมื่อเทียบกับตาน้ำแห่งอื่นๆวาคูล่าสปริงนั้นลึกกว่ามากทำให้ระดับความกดดันของน้ำกลายเป็นปัญหาสำหรับนักดำน้ำ วาคูล่าสปริงมีความลึกถึง 150 ฟุต เราสามารถวางตึก 15 ชั้นลงไปในรูแห่งนี้ได้สบาย นอกจากนี้ก้นของตาน้ำแห่งนี้ก็ยังไม่ใช่ทางเข้าสู่ถ้ำใต้น้ำ ทางเข้าสู่ถ้ำใต้น้ำแห่งนี้ยังอยู่ลึกเข้าไปกว่านั้นอีก มันลาดลงไปและอยู่ลึกถึงระดับ 300 ฟุต
เมื่อมีความกดอากาศมาก อากาศในถังก็จะโดนบีบทำให้เรามีอากาศน้อยลง หมายถึงเวลาในการดำน้ำก็ลดลงด้วย แรงกดของน้ำที่ระดับ 300 ฟุตนั้น มากกว่าแรงกดที่พื้นผิวถึง 10 เท่าด้วยกัน ดังนั้น อากาศในถังก็จะหมดเร็วขึ้นเป็น 10 เท่า เมื่อเทียบกับบนพื้นผิว เรามาฟังคำแนะนำจากหนึ่งในนักดำน้ำหลัก ที่เป็นไกด์ที่วาคูล่าสปริง เรามีเวลาดำน้ำแค่ 25 นาที และเราถูกสั่งให้กลับขึ้นมาทันทีที่เรารู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆกับร่างกายของเรา
มันสำคัญมาก เราต้องดูเวลาและอากาศให้ดี เพราะอากาศที่นี่มันจะหมดเร็วเมื่อเทียบกับที่อื่น เพราะเราลงไปลึกกว่า
ผมติดมิเตอร์เข้ากับถังอากาศเพื่อวัดปริมาณอากาศที่เหลือ เราดำตรงลงไปที่ก้นของหลุมแห่งนี้ ซึ่งตรงดิ่งลงไป 150 ฟุตจากพื้นผิว จากนั้นเราก็มุ่งตรงไปยังทางเข้าของถ้ำใต้น้ำ ปกติแล้วในการดำน้ำในทะเล เราจะลงกันไม่เกิน 140 ฟุตเท่านั้น ดังนั้นในตอนนี้เราจึงดำน้ำในความลึกที่เราไม่เคยเจอมาก่อน สิ่งที่ดูเหมือนรอยแยกนี้คือทางเข้าสู่ถ้ำใต้น้ำ น้ำจำนวนมหาศาลที่พุ่งออกมาสู่วาคูล่าต่างก็ออกมาจากรอยแยกแห่งนี้ มันเหมือนเราถูกผลักกลับไป โดยมีมือที่มองไม่เห็น และมันยากมากที่เราจะเดินหน้า เมื่อเราเข้ามาถึงข้างในถ้ำได้แล้ว เราก็พบกับทางลาดขนาดใหญ่ เราอยู่ที่ความลึก 230 ฟุต ในขณะที่แรงดันน้ำเพิ่มขึ้น เราก็รู้สึกว่าชุดดำน้ำรัดตัวเรามากขึ้น10 นาทีหลังจากลงสู่น้ำ ในที่สุดเราก็มาถึงความลึก 290 ฟุต อากาศในถังเริ่มรู้สึกแน่นและหายใจยากขึ้น นั่นเพราะแก๊สในถังมีความหนาแน่นขึ้น เพราะแรงดันน้ำที่เพิ่มมากขึ้น ถ้ำใต้น้ำแยกออกเป็นสองสาย ทางหนึ่งไปทางขวา ทางหนึ่งไปทางซ้าย มันดูราวกับเราเข้าสู่ทางเข้าของเขาวงกต นักดำน้ำของทีมวิจัยยังคงสำรวจลึกเข้าไปในทางแยกทั้งสองทาง อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เป็นเวลา 15 นาทีแล้ว หลังจากเราดำน้ำลงมา เราคงมาได้ไกลสุดเพียงแค่นี้ เพราะเรายังต้องเดินทางกลับด้วย ที่วาคูล่ามันไม่ได้ยากแค่การดำลงมาข้างล่างเท่านั้น แต่การขึ้นสู่ผิวน้ำก็ลำบาก ในระหว่างการกลับขึ้นสู่ทางเข้าด้านบนนั้น เราต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการปรับความดันเป็นเวลา2 ชั่วโมง การปรับความดันจะดำโดยการกลับขึ้นสู่ข้างบนอย่างช้าๆ ไม่ใช่ขึ้นในครั้งเดียว เมื่อเราดำน้ำลงไปลึกมาก แก๊สอากาศในถังที่ถูกแรงกดของน้ำกดจนแน่น จะถูกสูดเข้าไปในกระแสเลือด ถ้าเราโผล่ขึ้นมาเร็วไป อากาศที่อยู่ในกระแสเลือดก็จะขยายตัวอย่างรวดเร็ว และเกิดเป็นฟองอากาศ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับร่างกายได้ ยิ่งเราดำน้ำนาน เราก็ยิ่งต้องปรับความดันให้นานเท่านั้น แต่ทีมสำรวจยังคงสำรวจตาน้ำวาคูล่าต่อไป ถึงแม้จะต้องเจอกับอุปสรรคหลายอย่างแบบนี้
ภาพจำลองจากคอมพิวเตอร์จะทำให้เราเห็นโครงสร้างของถ้ำใต้น้ำ ใต้ตาน้ำวาราคูล่าทีมวิจัยใช้เวลาถึง 9 ปีในการสำรวจที่นี่ ถ้ำใต้น้ำเริ่มต้นที่ความลึก 150 ฟุต จากที่นั่นมันจะลาดลงและขยายตัวออกที่ความลึก 290 ฟุต แต่ทีมกล้องของเราไปได้ไกลมากที่สุดเพียงเท่านั้น จากจุดนี้ถ้ำใต้น้ำของวาคูล่าจะเดินทางคดเคี้ยวแยกออกไปเป็นหลายสาย จนถึงตอนนี้ทีมวิจัยค้นพบทางแยกถึง 13 สายในถ้ำแห่งนี้ ตอนนี้ข้อมูลจากงานวิจัยทำให้พวกเขาสำรวจถ้ำไปได้ 18,000 ฟุตจากทางเข้า อย่างไรก็ตาม มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าถ้ำใต้น้ำของวาคูล่านั้นทอดยาวไปไกลกว่าที่ทีมงานเคยคาดคิดเอาไว้มาก ทะเลสาบแจ็กสันตั้งอยู่ณ 25 ไมล์ทางเหนือของวาคูล่าสปริง ทะเลสาบขนาดใหญ่แห่งนี้มีพื้นที่ราว 4,000 เอเคอร์ แต่น่าแปลก ที่น้ำในทะเลสาบแห่งนี้กลับหายสาบสูญไปอย่างเฉยๆในเดือนกันยายนปี 1999 น้ำทั้งหมดหายไปในเวลาแค่2 วัน สิ่งที่มันพรากไปด้วยก็คือปลากาโบราณ สัตว์น้ำทุกชนิดที่พบอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ ไม่มีทางที่เราจะช่วยมันได้ นี่คือภาพถ่ายของทะเลสาบแจ็คสันก่อนที่น้ำจะหายไป มันถูกถ่ายโดยผู้คนท้องถิ่น นี่คือทะเลสาบแจ็คสันตอนนี้ ถ่ายภาพจากมุมเดียวกัน ปริมาณน้ำที่หายไปนั้นเท่ากับ 12,000 ล้านแกลลอน นักภูมิศาสตร์ของฟลอริดาถ่ายภาพทะเลสาบเอาไว้ได้ในขณะที่น้ำหายไป สรุปว่ามันเกิดรูขนาดใหญ่ขึ้นที่ก้นทะเลสาบ มันถูกดูดหายไปในรูแห่งนี้ แต่น้ำพวกนี้หายไปไหน ทีมสำรวจทางภูมิศาสตร์มุดลงไปในรูแห่งนี้ที่ก้นทะเลสาบเพื่อทำการสำรวจ พวกเขาพบว่ารูนี้ดิ่งลึกลงไปเป็นระยะ 40 ฟุต จากนั้นเราจะพบถ้ำที่ทอดตัวเป็นแนวนอน ผนังของถ้ำมีร่องรอยของการผุกร่อนของหินปูน พวกเขายังพบถ้ำใต้น้ำที่ใต้ทะเลสาบด้วย นักภูมิศาสตร์ที่ไปสำรวจมีสมมติฐานของตัวเองว่าทำไมน้ำในทะเลสาบแจ็คสันจึงหายไป มีหลักฐานว่ารูใต้น้ำที่ก้นทะเลสาบนั้นถูกอุดตันไว้ด้วยก้อนหินขนาดใหญ่มานานเป็นเวลานานหลายพันปี แต่เนื่องจากความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นกับฟลอริดาในช่วงปีหลังๆระดับน้ำในถ้ำใต้ดินจึงมีระดับลดลงเรื่อยๆทำให้ก้อนหินที่อุดรูน้ำอยู่เสียแรงรองรับจากด้านล่าง และยุบตัวเปิดทางให้น้ำไหลออกมา น้ำในทะเลสาบไหลลงสู่รูและหนีออกจากถ้ำใต้ดินที่ด้านล่าง นี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้แปลกเลยในพื้นที่หินปูนเพราะน้ำฝนอาจค้นพบรูและเส้นทางใหม่ได้เสมอและซึมหายไปในช่องทางใต้ดิน1 เดือนหลังจากน้ำในทะเลสาบแจ็คสันหายไป บางอย่างที่แปลกประหลาดก็เกิดขึ้นที่ตาน้ำวากูล่าซึ่งอยู่ห่างไป 25 ไมล์ อยู่ดีๆ